รัตน์นะครับพลังบวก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 นะครับ บรรยากาศการซ้อมคุณอยากเบิ่งกับกล่องไหนบรรยากาศการซ้อมก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะนั่งเป็นมุมใครมุมมันนี่สินะฮะอันนี้ก็เย็บสุดนะฮะเย็บชุดเพชรอันนี้นะครับอันนี้คือกำนันเพชรเนี่ยก็จะมีกล่องผมเนี่ย อันนี้คือหน้าเวทีของเรานะครับตรงนั้นหน้าเวทีของเรา
แมน
อันนี้ก็จะเป็นพวก
ป
ของกินของอูย่าง
ศาสตร์นั่งเบิ่งหมอลำ
อุตส่าห์นั่งกินนั่งอย่างนะครับ อันนี้ก็จะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแก๊งหนึ่งมันก็จะพากันนั่งแบบ สงบเสงี่ยมทางผุ่นเนาะทางนี้ก็จะเป็นแก๊งที่แบบว่า
ถ้าบ่มีสมาธิ
เรียบร้อยนะครับผม
อันนี้ก็บ่ดีปานใด
ท่านเอกบ่เรียบร้อยเด้พี่น้องเป็นพวกขี้ดื้อ เขาเป็นพวกขี้ดื้อ เด้งขึ้นมาเฝ้ากดเข้ามาเบิ่งเลยโอ้
อ้าวบอกใส่เก็บเหล้าเนาะนี่ไง
ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆทุกคนด้วยนะครับทุกท่านด้วยเด้อผม ฝากเป็นกำลังใจให้พวก
จากที่สี่
ทีมงาน หมอลำอลังการโซ่นำเด้อครับผมหมอลำปีแรกนะครับพวกเราก็แต่ละคนก็มาขอกันใหม่เบิดเลย มาเจอกันใหม่นะครับ หลอด สองหนุ่มขอบคุณครับพี่ซัมซุง A30
อ้าว
อ่ะเคยบอกตามซื้อสองคนเนาะ
ซัมซุงเอส
ว่าแม่นสามเท่าบ่
ฮะ
ดังๆบางๆจ้าขอบคุณครับ
ใช่ แต่ยังไม่ได้ออกไง
แม่ชูศรีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณหัวใจด้วยนะครับขอบคุณสติกเกอร์นะครับ
ให้เขาพูดอะไรกันก่อน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บรรยากาศการสอบมื้อนี้ก็ บ่ค่อยฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนนะครับ
เย็นเย็นดีเย็นเย็น
แม้เป็นเย็นๆสีเย็นๆนะครับเพราะว่า พายุมันเข้าเมื่อคืนนะครับ
อันนี้กับศรีสะเกษนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่
นักร้องสาวรถเฮีย
พัดตัวพัดตัวเขาต้องเปลี่ยนการทำมาหากินไหม
เฮ็ดไปเรื่อยล่ะ
ใช่ค่ะ
ไปกี่กับรถเฮียเกินล่ะ ผู้ติดตามพันขึ้น
อ๋อบ้านขึ้นมาถึงอะไรได้ใช่ไหม
ใช่
แม่บัวสีได้มาอยู่เอาลางน้อย
เพื่อร่วงจะไปมาเลยครับ
อยากแต่ง
ตอนนี้เราซ้อมแบบเข้มข้นนะครับ เพื่อผลงานด้านหน้าเวทีนะฮะเพื่อพี่น้องแฟนๆทุกคนทุกคนนะครับ ผมที่ได้ติดตามส้ม นะครับ
ไม่อันนี้มันทำให้อ้วนมันเป็น เนยสกัดจากธรรมชาติ
ตั้งหมอลำเสียงไม่หกมา6 ปีแล้วไม่นั้นมากเที่ยอยู่
เอาความจริงบ่มีใจ
ฟิล์มนั่นแหละลิฟลำเพลิน Official ต้องไม่เดียว
ใช่หลายใจบ่สัตย์ซื่อ หน้ามึงเปลี่ยนเป็นหลังมึง ความเชื่อถือขาดสะบั้น บอกผักนายละอาย
ไรทุ่ง
เฮาต้องหาทางแก้แค้นในใจ
ได้เงินบ่
เล็กหน่อยว่าเดี๋ยวบอก
ได้เงินมัน
ตัวแม่แล้วต้องนั่งมาแบบนี้มัน
ได้เงินบ่
แม่ด้วย
ได้
แม่ครับ
แต่ข่อยประมาณ
แบบนี้มากกับบอมาสมความว่าเท่าไหร่คนลูกกระลาดกันนี่แล้วมีทางเดียวคือไปเปิดโปงความจริงเลยแม่
ไปแม่ก็ไปด้วยนะป้า
แม่อยู่ล่ะ ใจเย็นๆลูกหลานแม่ที่ดูคือกันมันตรงนี้วิธีปากมันเกิดว่า
ไอ้แทรกไหม
ขายของตลาดนะยังเปล่าสูง
แม่เนอะ
ขายก็ดี แม่อยู่ล่ะแม่ปากกลาคือกันนี้แม่พ่อแม่แล้วล่ะแค่ไปเอาที่
สวัสดีกำนันเพ
ปัญญาอ่อนมาใส่หัวสมอง เขาสิปวดหัวสมองเอาไว้ล่ะ
พรุ่งนี้ บ้านฮักฟิล์มนาราทิพย์เลี้ยงไอติมหนึ่งถัง ขอบคุณครับ
ว่าดีเลย
ผมไม่ได้กินกูจะสาบปากครับ ไม่บอกบ้านฮักมึงเลย
ไอ้จีเฮ็ด ไอติมแม่
ฮะ
ไอ้จีเฮ็ด
อหย่าง
จีซื้อที่ไหนไอติม
ว่าจะมีเงิน ว่าจะมีเงินไม่ได้ยากเรื่องนั้นเลย
บ่
บ้านฮักมันกับคนใช่ไง มืออื่นมันจะเอาอันนั้นมาให้น้ำส้มเจ็ดหีมา สองลัง
สมเกดีมา โอ้
เฮ้ยกูบ้านสร้างกูแล้ว กูเปิดบ้านสร้างกำนันแพทย์สามารถที่500มันนะจะไปสร้างกูครับกระรอกกระเดียว
เนาะ ถามเอกได้ก็ได้
แม่กูเอาก้อนมั่วรถ
ฮะ เรียบ
บ้านฮักไทยกฤษดา
ไม่
ไม่ได้กินเลยไป
ไม่ได้กิน
ไปกิน
ไปหันไป
ไม่ได้เถียงหน้า
ก็มีแต่ละวันนี้ ไม่ได้เป็น
ได้กินมั้ยนะ
ได้กินมาเนาะ
อุ้ยเผ็ด
โอ้ยแม่เอ้ย
บ้านสร้างกำนันแพ้ เปิดมือแรกคนเขา500จะมันสร้างกูกระรอกกระเดียกากซะ
5,000
500ก็คนบ้านสร้างกำนันแพ้จะมันสร้างกูกระรอกกระเดีย บ้านฮักก็จัดว่ามีพวกเขาหรอก
เออ
มีปัญหาบอกหาบ้าน
ป้าจ๋ายายจ๋า มานี่แกตากับเอื้อยกับมาหอดแล้ว ยายกับแม่กับป้าไปนั่งอยู่ห้องหันได้เลยจ้าเดี๋ยวตากับเอื้อยไปของแม่แม่เอง
หลานอยู่จากความที่ดี โซแม่ที่มากวนเอาเพชรดีกีเยี่ยม มามามาไปเข้าองค์พระนา
ไปล่ำลาไปล่ำเลย ใช่หรือไม่ น้องคะ
โอละสาซ้ำซื้อ โอละสาวซ้ำเสือ จักรพรรดิจักรพงศ์เสด็จตกมาชมตลาดขายสินค้า ส่วนพี่ชายมาเดินเด่นพอเย็นใจได้หายสวง อยู่แต่ในวังหลวงจักเมื่อใดจักสิพอเห็นหน้าผู้สาว ไอ้ก็ว่าจังสันละน้องพี่จักรพันธ์ มันอึดอัดอยากมีเมียลูกผู้สาวก็คง ตามองดูแผงเสื้อผ้ามันต้องตาจนตาอ่อน
มาเป็นตาอ่อนซ้อนจากกระพงยิ้มเปยเปยสมใจแล้วอยู่บ่เป็น เขาต้องไปแวะลินถามเบิ่งราคาแม่ค้ายืนเลี้ยงลายลูกผู้ชายบ่รอสา แม่น้อง
ป้าพระองค์ทั้งมวลทั้งเมื่อยเนาะโดนแค่เขาได้ออกจากบ้านมาเล่นตามหมู่บ้านเนาะ
ใช่ไหมแม่น้อง
อย่าลืมเด็กเขาออกมามือนี้น่ะเขาปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดาการเล่าการจ่ายยามีคำราชาศัพท์เด็ดขาด
ว่าท่านแม่น้อง
แม่
เสียขานะคะ
เดี๋ยว มาอันนี้ขอไปบอกกับแม่ค้าอีก
เสียขา
ไปเข้าไปถามเบิ่ง
แล้วเดี๋ยวชุดแม่ค้ามันจำหนาพระองค์ได้
เสียขาด้วยค่ะ เสียขาเด้อมีแต่เสียขาสวยๆงามๆเลยค่ะ
แม่ค้า
ผู้ใดเอิ้นสู เสียงผู้ใด
แม่ค้า
อ๋อ แม่นหยังเนาะค่ะ
อันเอาปลาสลิด2 โลจ้ะ
หยังก่อ
ปลาสลิด
ปลาสลิดแม่มึงอีปลาบึก
เอา
ขายเสื้อ
บ่มี ปลาดิ
ขายเสื้อผ้า บอค่ะขายเสื้อผ้าตัวค่ะ
ไม่ได้ขายปลา
บอ
โอ้ยตะกี้มันก็เป็นข้าวๆกุยๆคือได
ค่ะ ว่าเป็นกุยเจ้าจิ๋ว
อันมึงหันแล้ว
ว่าแต่แม่ผู้ใดนี่เนาะค่ะ
เอากับลูกค้าแหละเนาะคะนี่
อ๋อนี่เหรอลูกค้า
ลูกค้ากิติมศักดิ์
อู้ยจะมาลูกค้าต่อไปตามมีเงินมานี่เบิ้งเสียผ่ากันเต้นแต่เต้นตูขาลุยๆเบิ้งจังสี่โอ้ย
โอ้ยบ่หูจักอย่างคนมีเงินน่ะนะเขามาแต่งตัวดีดอกแต่งตัวดีใส่สอยทองโจรมันกระชากไปดิ
โอ้คนมีเงินนี่เขาแต่งตัวจังสี่
นี่มึงครับสุภาษิตมึงหูจักบ่
เนี่ย
นี่แหละผ้าคีริ้วห่อทองน่ะ
โอ้นี่ตีข้าทอง
ผ้าคีริ้ว เบื้องหน้ามึงนี่ก็เป็นตาเป็นแม่ค้าได้โง่เฮงก็ผ่าน
หน้าหนูนี่เหรอ
ใช่โง่เฮงไม่ดีเลยไม่สมควรเป็นแม่ค้าขายไปก็มีแต่ขาดทุนล่มจม
เอาแล้วหน้าอย่างหนูนี่ควรไปทำอาชีพอะไร
พูดไปครับทิพโลก
แม่ถึงพระบาทแต่งงานมันยังที่ลงอยู่
ปากก็ดีให้เป็นแม่ค้าก็ได้
โอ้ย นี่ห้านี่มันคือบอกจังสี่บาท โอ้ยอีบ้านนอกคอกคือที่มือกูเลย
โอ้ยอีแม่ค้าบ้านไร้ใส่ตันสนานนะ
แม่มึงยังมาต่ออยู่ อีขามุก
เสียใจอันนี้ไม่ใช่มุกนะจ๊ะ
อันนั้นอะไรเหรอ
เม็ดแตกจ้า
ไม่อยากเอานะคะ
แตก
โอ้ยหนูไม่รู้จักเม็ดอะไร
ภาษาอังกฤษนะมึงรู้ไหม
อะไร
History
ที่อะไร
History
คิสตอรี่เหรอหนูรู้จักหรอกค่ะคำว่าเม็ดแตกน่ะหนูรู้จักแต่ว่านกแตกแตร
ฝากเนี่ย ของเขา
สิไปหูจักให้หยังสมอลำสิงมาซอยจุบ่
นี่แหละกูไปเบิ้งกูรับเพื่อไปกูเป็นตาฟอดนี่ นี่แหละ เฮ็ดจังสี่ว่าไรนะคะสิมาดาชอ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 จังสี่ว่าไรนะคะ
แม่ค้าปากก็ดีก่อนลูกค้าก็มีสิทธิ์ตอบโต้
ฉันอยากก็ถึงมองไหนคะ
ดีเบิร์ดทุกมองได้ทั้งปากทั้งแถวมึงกูจะเอาออกไปเบิร์ดเลย
มึงเดียวแค่หัว
เออนี่พี่ออกพ่อ
ป้ากูเห็นจังสี่มึงระวังกูสิมาสู่มึงเพิ่ม
มึงมาเลยมึงมาเลย
ลา
เป็นหยังป้า
จัดการมันเห็นป้าเนี่ยก่อนที่มึงจะเจอกูมึงต้องเจอหลานกูก่อน
ไปเอามาไปเอามา
เอาหลานจัดการมันเห็นป้าเนี่ย
ของไป
แม่นหยังนี่แม่อันนี้
เอาหมาที่บอกได้
หมาแม่มึงกี่คน
โอ้
มายืนเกะกะหน้าร้านแก้วตาเฮ็ดหยังเนาะ
เกะกะที่ไหนสิมาซื้อของค่ะ
นี่ติสภาพผู้สิมาซื้อนะ
นี่แล้วลูกค้าเนาะ
โอ้ยมีเงินอยู่บ่นี้
เออนี่พวกอื่นว่าอยาก
นี่หยังล่ะ
ไม่หยังว่ากิน
สะโพกกู
เป็นหยังจังว่าเก็บเงินมาซื้อของร้านแก้วตาไปดูดไขมันออกแน่
เป็นไรเป็นไรที่ได้ไหมที่เป็นปากดีครับ โอนได้ไหมล่ะ ไม่ดังแล้ว
เฮ้ย อีคิวปิง
ว้าว อีกแล้ว
เป็นไรเป็นไรหลานกูอยากมากับมึง
มึงกี่กับกูวะ
มาแม่
ไม่อันมันสิผิดมันกี่กับเด็กน้อยนี่
มูจักบอกคำสุภาษิตน่ะ
เอาสุภาษิตอีกแล้ว
ต่ำงามใส่กระโหลกชะโงกดูเงา
เออ เต็มกระโดดกระโมกเบิ่งแล้วกูสิเบิ่งได้ที่มันติดทุ่งกูน่ะ
อ่ะมึงเบิ่งอะไรมึงก็เบิ่งได้ขันน้ำมนต์เห็นมึงบอก
บ่มีแล้วกับบ้านบ่มีพระ
โอ้ย
อ่ะมึงนับถือหยังคือมึงบ่มีตาคริสต์ กูไม่น่านับถืออิสลามกูบอก
เอากระเทียมมาโยนใส่หัวโหลดเด้อ คือเป็นตาย่านแท้ล่ะ ตัวอีหยังนี่
มึงตัวแม่นี่แม่คน
โอ้ยบอกกับพี่บ่ได้บอกกับเจ้า
เอาดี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 
อันผู้ใดนี่คือหนายากคักแท้
พระองค์ไอ้ มันมาหนังเหี่ยวเตะเตะคือจัง อันยางถือไฟนี่ละ
อีห่าเขาบอกว่าเรามึงก็เติมแต่งแท้อีบอก
เอายางเขาบอกหูเนาะ
โอ้ยเก็บเงินไว้ซะเก็บเงินไว้ฉีดโบท็อกซ์น่ะนะ
ป้าที่หานี่แหม่เขาบอก
เฮ้ยคันสีนาเหี่ยวปานนี้เป็นหยังจังบ่เก็บเงินไว้ฉีดโบท็อกซ์แน่
ป้าได้หน่อยคนนี่แหม่พ่อเป็นตาสร้างแท้จัดการไปเพศดี
ไปไปไปมึงไปจัดการมัน
เดี๋ยวอีปอบอีกระเทยลิง
มึงมาขอคักขอแน่เป็นบอ
แม่
มึงจะมาขอคักเป็นบอ
ว่า
กูจะมาซื้อของมึงไปได้ไง
นี่แม่
อ้าว
แม่เรา
ปลา บ่แม่นที่มึงเป็นแม่ค้าผู้เดียว
นี่นะนี่
อย่างอยู่เด้อ
เดี๋ยวกูให้น้องกูมาจัดการอีก
มึงยังปล่อยมาบ่เบิดอีก
กูยังไม่นะว่าเบิร์กูยังไม่เป็นพ่อกู
บ่จะเป็นมึงมาเป็นทีมเนาะ
ที่สุด
ไปเอิ้นมันมา
ที่บอกมา ไปในหนังไปเบิ้งให้กูดูมันเป็นผู้ใด
ใส่ใส่ใส่ลงกันนะ ไม่เป็นผู้ใดมาด่าผู้หญิงจัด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 อยู่นี่ฮะ มึงไปเด็กเด็ก
ไม่ให้มาบอกกูคือรถเหยียบอีกล้วย
ว่าตะโกมูพากันไม่ด่าหลานกูจัดจัดจัดอยู่นี่ฮะ
บ่แม่น
น้อยอีสานนะ
ก็คือหูสุดครับซื้อเก่าซื้อเก่า
ยังว่าเลยนะมึงว่าข่อยเบิดเลยบ่กล้าว่ามัน
เป็นผู้สอนหล่อนใช่ที่ไหนยังไม่ด่าผู้หญิงจัดจัดจัดแบบนี้
ที่สุด
ใส่ให้กูว่าไงมันกันนะมันเป็นผู้ใด
เบิ้งไอ้อีบอกมามึงไปเบิ้งมาแน่
มาเบิ่งโลด
ยังเคย
ไม่หนัง เบิ้งอีกรอบเบิ้งอีก ฮะฮะ
ตายแล้ว